สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเย็นวันจันทร์ที่ สิบ เดือนมกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ที่ เก้า นะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันฝึกอบรมการใช้ปืนพกสั้น รุ่นที่ สิบหก ของชมรมยิงปืนแทคติกแอร์ โดยที่เนื้อหาของการอบรมเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของทฤษฎี แล้วก็ส่วนของปฏิบัติ ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยเราจะใช้อาวุธปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ ซึ่งผมนำออกมาเป็นตัวอย่างนะครับ อยู่ทั้งหมด สาม รุ่น สาม แบบ กระบอกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี จับถือปืนนะครับ นิ้วนอกของไกปลดแมกกาซีน ตรวจเช็ค ความปลอดภัยนะครับ ว่าปืนปลอดภัยนะ ค้างสไลด์ไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมใช้กันนะครับ เพราะว่าเป็นสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ราคาไม่ถึง สามหมื่น บาทนะ เป็นที่แพร่หลายมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปืนรุ่นนี้แหละ ในการที่กระทำอะไรบางอย่างนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจนะ ต่อไปนะครับ อีกกระบอกหนึ่งที่ใช้ในการอบรมเมื่อวานนะครับ ก็คือตัวนี้ Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี ไนน์ นะครับ จับถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีนนะครับ ดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับว่าไม่มีลูกนะ ค้างสไลด์ไว้นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจในเรื่องของความแม่นยำนะ ยิงได้อย่างดีมากๆนะครับ ยี่ห้อ Smith and Wesson นะ นี่อีกกระบอกหนึ่งนะครับ กระบอกที่สอง กระบอกที่สามนะครับ ปืนฮิตยอดนิยมนะครับ ก็คือตัวก๊อกสิบเก้า นิ้วนอกของไกนะครับ ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับ ตรวจเช็คนะ ไม่มีลูกนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ทั้งสามกระบอกนี้นะครับ ปืนปลอดภัย ขออนุญาตแยกแมกกาซีนเอาไว้นะครับ ในภาคของปฏิบัติเนี่ยก็คือจะใช้เป็นปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรในการฝึก เหตุผลที่ใช้ปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรเนี่ย เนื่องจากว่าลูกปืนขนาด เก้า มม เนี่ยไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไป อยู่ในชั้นที่พอดีพอดีนะครับ เหมาะสมอย่างยิ่งในการที่จะซื้อเอาไว้สักกระบอกหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน หรืออาจจะใช้ในเชิงของการกีฬาก็เหมาะสมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยใช้นะครับอาวุธปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรในการฝึกนะนั่นคือเหตุผลแรกนะครับ เหตุผลที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าในการใช้งานตัวปืนนะครับของตัว เก้า มม เนี่ยค่อนข้างมีความยาก มีความซับซ้อนนะครับ พอสมควรตั้งแต่เรื่องของการบรรจุลูกในแมกกาซีนนะเมื่อวานก็มีหลายท่านนะครับที่ไม่เคยบรรจุลูก แล้วก็บรรจุได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ใช้เวลานานในการที่จะใส่ลูกลงไปในแมกกาซีนนะครับ แต่ละลูกแต่ละลูกนะ นอกจากการบรรจุลูกลงไปในแมกกาซีนแล้วนะครับ ยังจะต้องมีเรื่องของการบริหารกลไกของตัวปืนที่จะให้ตัวปืนนั้นทำงานได้นะครับ ปืนปลอดภัยนะ บรรจุแมกกาซีนลงไปในตัวปืนนะครับปึ๊บ ยังยิงไม่ได้นะครับจะต้องมีการดึงสไลด์ซึ่งการดึงสไลด์เนี่ยก็มีหลายแบบนะและปัญหาของการดึงสไลด์ก็คือเรื่องของแรงนะครับของผู้หญิง นะดึงได้ยากมากนะครับไม่ว่าจะจับท่านี้หรือว่าจะค่อมนะครับ นะเมื่อวานเนี่ยก็มีอุบัติเหตุเล็กๆนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของการดึงสไลด์แล้วปรากฏว่าสุภาพสตรีเนี่ยโดนไอ้เจ้าตัวช่องคัดปอกนะครับช่องคายปอกตรงนี้หนีบ นะได้เลือดเหมือนกันนะครับต้องระวังนะครับตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการฝึกฝนหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของปืนขนาดเก้ามมนะครับความยุ่งยากและซับซ้อนเนี่ยทางชมรมยิงปืนก็เห็นว่าน่าจะต้องได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษนะจึงเลือกนะครับปืนขนาดเก้ามมเนี่ยในการฝึกอบรมในภาคปฏิบัติทีนี้นะครับวนกลับมาที่ภาคทฤษฎีซึ่งประเด็นหลักๆที่ผมจะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยในวันนี้ก็คือภาคทฤษฎี นะระหว่างที่ผมเนี่ยบรรยายนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยบรรยายซึ่งประกอบด้วยครูเอกครูหลังนะครับแล้วครูทุกคนในชมรมยิงปืนเนี่ยก็ให้ความรู้ต่างๆปรากฏว่าระหว่างที่พูดคุยเนี่ยก็จะมีการสอบถามหรือว่าซักถามคำถามเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากผมก็จะเลือกเอาคำถามที่น่าสนใจเอามาเผยแพร่แล้วก็พูดให้กับเพื่อนสมาชิกฟังต่อนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในวงกว้างนะยกตัวอย่างนะครับคำถามที่ถามแล้วก็ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็คือ หนึ่ง การยิงปืนภายในพื้นที่บ้านของตัวเองเนี่ยถามว่าจะมีความผิดไหม ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าอาจจะเป็นการยิงลงดินถามว่าผิดหรือไม่โดยในแง่ของการตอบคำถามในเชิงของกฎหมายเนี่ยทางทีมงานของชมรมยิงปืนไทยแอกก็จะมีคุณครูที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยท่านก็ให้ข้อมูลนะครับให้ข้อมูลไว้ว่าลำพังการนำอาวุธปืนออกมา ออกมาถือนะครับออกมาจับถือเนี่ยภายในพื้นที่เขตรั้วบ้านของตนเองไม่มีความผิดแต่อย่างใด แต่ถ้าเผื่อว่ามีการยิงปืนภายในเขตพื้นที่บ้านของตัวเองและมีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความดังของเสียงและก็ความน่ากลัวหวาดเสียวแบบนี้ถ้ามีคนร้องเรียนไปแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินทางมาที่บ้านเราการกระทำของเราอาจจะมีความผิดในฐานสร้างเสียงรบกวนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้ที่แจ้งตรงนี้มีความผิดได้ นะครับ และยิ่งถ้ากระสุนลูกนั้นนะครับที่เราใช้ในการยิงลงพื้นดินเนี่ยเกิดไปฉลับหรือเกิดสะท้อนนะครับโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วได้รับความเสียหายหรือบาดเจ็บตรงนี้ก็หนีไม่พ้นความรับผิดชอบนะครับผู้ยิงจะต้องรับผิดชอบในความผิดนั้นๆแน่นอนดังนั้นนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือไม่ควรที่จะยิงปืนในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม นะคำว่าพื้นที่เหมาะสมเนี่ยก็คือเช่นนะครับในสนามยิงปืนที่เราจัดไว้ให้หรือในสนามกีฬาที่มีการแข่งขันต่างๆเนี่ยเรียกว่าเหมาะสมนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจ นะในจุดตรงนี้อาจจะมีบางท่านแย้งนะครับว่าพื้นที่บ้านของเขาเนี่ยกว้างมากประมาณสักโอ้โหหลายสิบไร่เลยยิงไปก็ไม่มีใครได้ยินตรงนั้นก็โอเคนะครับก็ถือว่าถ้าไม่มีใครแจ้งหรือว่าร้องเรียนใดๆเนี่ยท่านก็ไม่มีความผิดจะมีความผิดต่อเมื่อถูกร้องเรียนแล้วก็กระสุนที่ท่านยิงไปเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนไปสร้างความอันตรายให้กับคนอื่นๆอันนี้ท่านมีความผิดแน่นอนดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือไม่ควรยิงปืนในบ้านของตัวเอง นะครับอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอปสามก็ถามว่าระหว่างลูกโม่แมกกาซีนปืนสั้นปืนยาวแบบนั้นแบบนี้เปรียบเทียบกันเนี่ยอันไหนที่จะขออนุญาตได้ง่ายที่สุด นะอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนสมาชิกถามว่าในการที่จะขออนุญาตปสามเนี่ยเปรียบเทียบปืนสักสมมติว่าสามแบบละกันหนึ่ง สอง สามแบบไหนที่จะขออนุญาตได้ง่ายที่สุด ตรงนี้ก็มีแนวคำตอบนะครับดังต่อไปนี้ว่า หนึ่ง ใบอนุญาตที่จะออกได้เนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายอำเภอท่านเดียวเท่านั้นแสดงว่าแต่ละท้องที่เนี่ยนายอำเภอก็จะมีประจำนะครับอยู่ท่านหนึ่งซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีดุลพินิจเนี่ยไม่เหมือนกันก็เลยเป็นข้อสรุปเพียงข้อเดียวเลยว่าขึ้นอยู่กับนายอำเภอไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ว่าแบบนั้นแบบนี้อะไรที่จะมีความยากง่ายกว่ากันตอบไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับนายอำเภอเพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้น นี่คือคำถามที่สองนะครับ ต่อไปนะครับอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยิงปืนลูกซองนะซึ่งผมไม่ได้มีนะครับณที่นี้ก็จะจำลองนะครับว่าในการยิงปืนลูกซองเนี่ยมันจะมีลำกล้องสั้นลำกล้องยาวแรง recoil ที่สะท้อนกลับมาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมก็ได้อธิบายนะครับไปเมื่อวานด้วยหลักของโมเมนตัม นะก็คืออนุรักษ์โมเมนตัมนะครับว่าเมื่อมวลของตัวปืนมีค่ามากแรงสะท้อนก็จะน้อยนะ ดังนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าเราเทียบอย่างเช่นนะครับปืนลูกซองคอมมานโด แปดจุดหก โครงสร้างเนี่ยตัวกระโหลกนะครับทำมาจากตัวอลลอยเราจะเปรียบเทียบกับตัวเรเมนตัน แปดเจ็ดศูนย์ ที่ทำจากเหล็กถ้าสมมติว่าในมิติเดียวกันเอาว่ามิติเดียวกันนะครับความยาวลำกล้องเดียวกันเนี่ยผมก็จะให้คำตอบได้ว่าไอ้เจ้าตัวเรเมนตัน แปดเจ็ดศูนย์ ก็จะให้แรง recoil ที่น้อยกว่าตัวคอมมานโด แปดจุดหก นะครับอันนี้พิจารณาในเรื่องของมวลของตัวปืนเป็นหลักแต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่าในเรื่องของความยาวลำกล้องนะครับมันก็จะมีเรื่องของการเผาไหม้ที่สมบูรณ์กับการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ตรงนี้วัดได้ยากมากนะครับวัดได้ยากมากแต่ก็พอมีแนวคำตอบให้กับเพื่อนสมาชิกได้ว่าในการที่เขาออกแบบปืนลูกซองมาแต่ละชนิดแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณมีการวัดค่าเรื่องของการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบนะจุดตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ทั้งความเร็วของกระสุนที่ออกไปทั้งเรื่องของแรง recoil เนี่ยมีความ balance นะก็คือได้ทั้งความแรงและก็ความเร็วที่สมบูรณ์แบบ นะความยาวลำกล้องไม่แน่นอนนะครับไม่สามารถตอบได้ว่าสักกี่นิ้วนะครับแต่ละแบบแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันออกไป นะ พอนั้นสรุปนะครับในเรื่องของแรง recoil เนี่ยก็จะให้มองอยู่สองปัจจัยนะครับก็คือหนึ่งเรื่องของวัสดุที่ทำตัวปืนยิ่งหนักแรง recoil ก็ยิ่งน้อยสองก็คือความยาวลำกล้องซึ่งปัจจัยของความยาวลำกล้องเนี่ยตอบได้ยากมากนะครับว่าเมื่อไหร่ที่จะสมบูรณ์เมื่อไหร่ที่ไม่สมบูรณ์ นะนี่คือคำถามที่สามนะครับของเพื่อนสมาชิกที่ได้ถามมาอีกสักคำถามนึงนะครับคำถามที่สี่ครับก็คือลูกซ้อมกับลูกจริง นะเมื่อวานนะครับ คุณลุงโรจน์นะครับเพื่อนของพี่นิดก็ได้ถามนะครับคำถามนี้ขึ้นมานะว่าลูกซ้อมกับลูกจริงเนี่ยต่างกันอย่างไรนะผมก็ได้อธิบายไป อยู่สักช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านเนี่ยได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของคำว่าลูกซ้อมเนี่ยในความหมายจริงๆเนี่ยมันก็คือลูกที่ใช้สำหรับในการยิงฝึกซ้อมได้บ่อยๆอันนี้คือชัดๆเลยนะครับ ลูกที่ทำการยิงฝึกซ้อมได้บ่อยๆเนี่ยก็คือต้นทุนในการเคลือบหัวตัวเนี้ยก็จะมีน้อยกว่า ตัวที่เคลือบหัวแบบทองแดงนะครับแบบนี้เทียบนัดต่อนัดเนี่ยตัวนี้จะมีต้นทุนนะครับสูงกว่าอาจจะคิดเป็นเลขกลมๆเนี่ยอยู่ที่นัดละสามสิบบาทสมมตินะ อันนี้อยู่ที่นัดละยี่สิบบาทแสดงว่าในการใช้งานเนี่ยนัดละยี่สิบบาทเนี่ยย่อมทำการซ้อมได้มากกว่าเขาเลยนิยมนะครับเรียกว่าลูกซ้อม นะอันนี้ก็คือเป็นความหมายนะครับในเชิงความเข้าใจของคนทั่วๆไปนะแต่ถ้าเผื่อว่าเอาจริงๆนะครับลูกซ้อมเนี่ยมันก็คือลูกที่ไม่สามารถขับดันตัวดินปืนออกไปได้ตัวแรงระเบิดออกไปได้นะครับก็คือพวกลูกดัมมี่ต่างๆอันนั้นเนี่ยถึงจะเรียกว่าลูกซ้อมอย่างแท้จริง นะในการยิงนะครับเรื่องของการทำความสะอาดของตัวเกลียวในลำกล้องแบบไหนที่จะดีกว่ากันแน่นอนนะครับว่าลูกที่เคลือบหัวทองแดงเนี่ยแบบนี้เวลามันผ่านเข้าไปที่ในเกลียวลำกล้องเนี่ยมันก็จะทิ้งคราบตะกั่วต่างๆเนี่ยได้น้อยกว่าเพราะมันถูกเคลือบเอาไว้นะครับค่อนข้างแข็งนะเรียกว่า full metal jacket นะครับเคลือบเปลือกทองแดงเอาไว้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแต่ว่าตรงนี้เป็นตะกั่วล้วนๆนะครับ lead round nose เป็นตะกั่วล้วนๆเวลามันเข้าไปที่ในลำกล้องเนี่ยจะถูกเกลียวจับนะครับเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันก็จะหลุดแล้วก็เคลือบไปตามสันเกลียวของลำกล้องต่างๆนะดังนั้นนะครับในการทำความสะอาดเนี่ยตัวนี้จะทิ้งคราบตะกั่ว เยอะกว่านะครับตัวลูกจริงก็เป็นคำอธิบายสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกซ้อมนะครับแบบนี้แล้วก็ลูกจริงนะครับแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกซ้อมลูกจริงเนี่ยก็คือว่าเรายิงลูกซ้อมเนี่ยไปมากๆสมมติว่ายิงไปแบบโอ้โหเอาสักห้าร้อยนัดเลย ห้าร้อยนัดเนี่ยแสดงว่าในลำกล้องปืนเนี่ยมันก็จะมีนะครับเรื่องของคราบตะกั่ว นะฝังอยู่นะครับในลำกล้องเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เอาลูก full metal jacket เนี่ยยิงอัดเข้าไป แน่นอนนะครับพื้นที่ในลำกล้องเนี่ยมันลดลงนิดเดียวก็แล้วแต่นะครับแรงดันรังเพลิงเนี่ยย่อมสูงขึ้นอาจจะส่งผลให้ลำกล้องเนี่ยได้รับความเสียหายได้เพราะนั้นก็ไม่ควรทำนะครับประเภทที่ว่าใช้ลูกซ้อมยิงเยอะๆแล้วล้างลำกล้องด้วยลูกจริงแบบนี้ไม่ควรทำนะครับควรหลีกเลี่ยง นะก็ฝากเอาไว้นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์นะครับในวงกว้างสำหรับคนที่มีอาวุธปืนนะคนที่จะต้องใช้อาวุธปืนนะครับในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้มีอาวุธปืนแล้วต้องรู้กฎหมายบ้างนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันสวัสดีครับ